ครับทดสอบชุดไฟพร้อมบินของลำ pc หก นะครับ ลำนี้ลูกค้าสั่งชุดพร้อมบินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบวิ่งกันนะครับ อันนี้เราจะทดสอบ aileron ก่อน นี่ aileron ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผม reverse ให้แป๊บ aileron นะครับ ซ้ายยก ขวายกถูกต้องนะครับ up down ถูกต้องนะครับ rudder ซ้ายขวาถูกต้องนะครับ มอเตอร์ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบวิ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ไปทดสอบบินกันนะครับ ร้านหนึ่ง rc กำแพงเพชรนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ Facebook หนึ่ง rc กำแพงเพชร หรือที่เพจร้านหนึ่งเครื่องบิน rc กำแพงเพชรนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง แปด สาม